วันนี้ที่พระบรมมหาราชวัง สำนักพระราชวังเปิดให้สมาชิกราชสกุลมหาสาขา คณะบุคคลและหน่วยงานภาครัฐและเอกชน นำแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย หน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมทั้งลงนามถวายพระพรเนื่องในวันฉัตรมงคล วันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ตามสถานที่สำคัญต่างๆ ภายในพระบรมมหาราชวังประกอบด้วย ที่อาคารหน่วยราชการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ ในพระบรมมหาราชวังฝั่งตะวันตก เปิดให้สมาชิกราชสกุลมหาสาขานำแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย หน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมทั้งลงนามถวายพระพร เนื่องในวันฉัตรมงคลวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อาทิพลเรือเอกหม่อมเจ้าปุสารสวัสดิวัฒน์ หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคน ราชสกุลกิติยากร ราชสกุลโสนกุล ราชสกุลชมพูนุชราชสกุลสุขสวัสดิ์ ราชสกุลจรูญโรจน์ ราชสกุลอาภากร ราชสกุลจันทรทัต ราชสกุลลดาวัน ราชสกุลปราโมท ราชสกุลวรวรรณ ราชสกุลเทวกุล ราชสกุลวรวุฒิ ราชสกุลรัชนี ราชสกุลจิตรพงศ์ ราชสกุลกัมพู ราชสกุลทองแถม ราชสกุลดิศกุล ราชสกุลสายสนั่น ราชสกุลสวัสดิกุล ราชสกุลชัยยัน ราชสกุลพานุพันธ์ ราชสกุลรังสิต ส่วนที่ห้องแดงอาคารหน่วยราชการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ ในพระบรมมหาราชวังฝั่งตะวันออก คณะองคมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและภริยา พร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีและคู่สมรส ประธานรัฐสภา ประธานวุฒิสภา ประธานศาลฎีกา ศาลปกครอง กระทรวงมหาดไทย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน สำนักงานอัยการสูงสุด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ กระทรวงคมนาคม นำจากการดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย หน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมทั้งลงนามถวายพระพร และที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังเปิดให้คณะบุคคลและหน่วยงานภาครัฐและเอกชน นำจากกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมทั้งลงนามถวายพระพรเนื่องในวันฉัตรมงคล วันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อาทิพลเอกณัฐอินทรเจริญ ปลัดกระทรวงกลาโหม พลเอกพรพิพัฒน์เบญยศรี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ผู้บัญชาการทหารบก พลเรือเอกลือชัยรุดดิษฐ์ผู้บัญชาการทหารเรือ พลอากาศเอกมานัสวงศ์วาทผู้บัญชาการทหารอากาศ พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ กรมราชเลขานุการในพระองค์ สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ศาลฎีกา บริษัทกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน นายฉัตรชัยพรหมเลิศ ปลัดกระทรวงมหาดไทย บริษัทไทยเบเวอเรจมาร์เก็ตติ้งจำกัด สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ และเครือเจริญโภคภัณฑ์เป็นต้น ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขึ้น ระหว่างวันที่ สี่ ถึง หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และในปีถัดไปจะเรียกว่าวันฉัตรมงคล ซึ่งตรงกับวันที่ สี่ พฤษภาคมของทุกปี